คุณย่าคะ
ฮะ
วันนี้หนูมีอะไรจะบอก
บอกว่า
อะไร
หนูไปเข้าห้องน้ำมา
อ่ะ
ทำไม
ห้องน้ำที่รถพ่อ
อ่ะ
และทีนี้ หนูเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บ
เออ
หนูกินเขาวปากหนูก็เลยเหม็น หนูก็เลยขอน้ำยาบ้วนปากจากพ่อ
อ่ะ
พ่อก็เลยถามว่า
ว่า
ว่า
พ่อก็เลยถามว่า
ว่า
มันไปเงียวหรือกินขี้
ว่า
หนูก็เลยบอกว่า หนูไม่ได้กินขี้
โอ้
เออ
หนูกินเขาว ปากมันก็เลยเหม็น
เอาสวดสวดพี่น้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจ
ขอบพระคุณค่ะ
จากพี่จากน้องสุภูสุคนครับพี่น้องผู้มาให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้นะครับให้อยู่ดีมีแห้งสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดนั่งอยู่นี่นะครับไม่กำลังใจเสียงวิหกเบอร์นี้งวดสิมาถึกสามตัวตรงๆเด้อสาธุ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อแสนโตตรงๆ
ป้า เออ
700เด้อ
อีสา
ไม่หยัง
จะเป็นมึงบอกแท่งใจดำพี่น้องเนาะ
ว่าแท้ใจดำจังไดมันบดตัวออกมานั่นตีตั้งแต่ดึงดูฮอตเก่าๆนั่นนะ คอยจะพูดว่ามันเอานมเหรอเอามือหมุนฉันจะออก00ซะดิ
โอ้สังวาเนาะนะครับ โอกาสดีครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ได้โอกาสนะครับจาก พี่น้องจากคณะกรรมการผู้จัดการจัดงานครับได้มาเล่นวัดกลางอุดมเวทน้ำบานน้ำเมี่ยงเขาจักเทือหนึ่งนะครับ อันว่างตรงกันพอดี
ค่ะ
ตะกี้เพิ่นเคยติดต่อไปอยู่นะครับ แต่ว่า บ่ว่างติดงานก่อนนะครับบัดนี้มื้อนี้นะครับ ดีใจดีใจหลายนะครับได้มีโอกาสได้มาทำการแสดงให้พี่น้องชาวอำเภอพนมไพรได้เบิ่งได้ชมกัน ฝากผลงานการแสดงหมอลำเสียงวิหกฤดูกาลปีที่5ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องได้เด้อครับเด้อ
พนมไพรนี่ฮะมากรอบนี้รอบที่สอง
รอบแรกอยู่ไส
รอบแรกอยู่จากบ้านดอนแดงบ่ทางพูดคอยจำได้อยู่
ที่
อันที่ว่าเฮาเล่นบุญอันเฮือนเพิ่นหลังใหญ่ๆน่ะนะอยู่ทงหน้าน่ะนะ
อยู่ตรงหน้า
จ้า
โอ้วางสั้นติ
หลังจากมื้อนั้นมาคอยได้นอนโรงพยาบาล
เป็นหยัง
ฝุ่นเข้าดังคอยเลย
ยาย
ยังลูก
เออ
ถุงหูหิว
มันเป็นหูหิวนะมันคว้างหูกันนะนี่
เอาเป็นความหลานเด้
ไม่ยัง
ถุงเขาเรียกว่าถุงหูหิ้ว
มันมีหูอย่างนี้
ถุงหูหิ้ว
เอา
หลานเข้าใจถึกแล้ว
อันนี้ก็หู
เออ
เอานั่นลอกเห็ดลอกถือหรือมัน
เออ
นี่อย่าเอิญอย่าเอิญอย่าเอิญแบบนี้หามเอิญถุงหูหิว
เอิ้นมาอย่าง
ถุงมือหิวนี่
ถุงมือหิ้ว
เออ
อันนี้ถุงหูหิ้ว
โอ้ยเอาเลย
ระหว่างถุงหูหิ้วกับบั้งไฟหนูจะเอาอะไร
บั้งไฟ
กูบ่เงินจะกูเงินจะได้เอาบังไฟมาฝากหลานมาได้ไหม ตุ๊กตาเอียงบ่มีบอกเฮ้ยจังไหนสิดิมุเจ้าหาเรื่องยากอีหลีเด้หนู อันนี้มันอยู่ในเมืองนะลูก
ฮะ
มีแต่บ้านคนทั้งนั้นอ้อมอยู่เนี่ยเมืองพนมไพรนะนี่
หนูแต่รอบแรกมึงก็พาหมูยายเผากองเฟืองเขาครั้งหนึ่งแล้วนะ
เออ
จะได้จูดขึ้นฟ้าตอละมาใส่กวางเฟื่องเพิ่นใหม่บึ้มขึ้นมาแค่ อุ้ย
ไม่เอานะลูกเนาะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะจุดอ่ะหนูต้องออกไปนอกเมืองแล้วก็บอกอาแม็กนะ ว่าจอดรถพาหนูจุดก่อนโอเคไหม
ว่า
โอเคค่ะ
เออจะไปจุดต่ำกองเฟี้ยงเขาเจ้าอีกเด้อ
ฟังเอาได้แม็ก
เอาเนี่ยกองเฟี้ยงได้
เอาทักทายบัด
อันแนะนำตัวกับพี่กับน้องลูก
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
สดๆในอีหลานะครับ
ค่ะยิหลาน้อยก็ขอขอบคุณรางวัลนำใจดันหนาเวทีขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขูสุคนนะคะขอบคุณมาลัยจาก
แม่หน่อย
แม่หน่อย ปีนเสาธงมาหา
<laughs>
โอ้ยมันมีที่มาที่ไป
เออ
เมื่อนั้นฮับไปเล่นปิดวิกอยู่ใส่ก่อนดิ แท่งผุดแท่งอำเภอราศีสไล
เออ
ไม่ไงอันนี้ปีนเสาทองเบิงมาไม่เงินซื้อเข่า
บ่แม่นเราบ่เป็นเงินซื้อเขา
ไม่หยัง
แล้วขี่ที พงศกรก็เลยไปลากมา ทางนี้ก็เลยเหลียวเห็นเออแล้วก็เลย
แป๊บนึงนะคะเอาเงินก่อน
โอ้ย
<laughs>
พี่น้องเพิ่นถาฟังล่ำไหมลูก
ดีเลยนี่
เออ
บังไฟนี่
เออ
ถ้าจูดอยู่ข้างล่างมันว่า
เออ
มันเสิร์ชคือจะว้าว
ไม่หยัง
โอ้ย ปากครับแล้วกูตื่นอีหลีบางเรื่องหัน
คุณย่าคะ
ฮะ
วันนี้หนูมีอะไรจะบอก
บอกว่า
อะไร
หนูไปเข้าห้องน้ำมา
อ่ะ
ทำไม
ห้องน้ำที่รถพ่อ
อ่ะ
และทีนี้ หนูเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บ
เออ
หนูกินเขา ปากหนูก็เลยเหม็น หนูก็เลยขอน้ำยามวนปากจากพ่อ
อ่ะ
พ่อก็เลยถามว่า
ว่า
ว่า
มันไปเงียวหรือกินขี้
ว่า
หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่ได้กินขี้
โอ้
เออ
หนูกินเขา
<laughs>
ปากมันก็เลยเหม็น
โอ้ย กูนายสู่ในแต่ละมือแต่ละพันนี่เออนั่นล่ะไปใส่มาว่าก่อนว่าหันก่อนว่าหันว่าไปงานอาทิตย์หนึ่ง
อันไปสอบค่ะ
ไปสอบบ่ลูกโอ
ค่ะ ส้อบโอเน็ต
สอบได้น้ำมูบ่ล่ะ
ได้สอบค่ะ
<laughs> ได้สอบ
ค่ะ
เอาคือเห็นไปสั่งตำนานเอียงไว้ก็ว่า
ว่าได้สั่งด้วยค่ะหนูบอกอีหลี
เว่าอีหลีเว่าเอียง
มันเป็นจังใด
ครู่ถามว่าเอ้ยบ่แมนในขอสอบน่ะเพิ่นว่าสัตว์อะไรไม่มีกระดูกสันหลัง
ว่า อ่า เออ
มันมีปลานิล
ปลานิล
ม้าน้ำ
ม้าน้ำ
ปูนา
ปูนา
คางคก
คางคก
มันมีสี่ข้อ
เออ
เพื่อนเขาตอบว่าไงลูก
ซีขอ
เพื่อนเขาตอบปูนา
เพื่อนเขาตอบปูนาอีหล่าตอบยังล่ะ
ตอบคางคก
เอา สา
ว่าจะไหนเมีย
ข้างโคกบานพอมึงสิบ่มีกระดูกสันหลังสักลากอยู่ไหมอง
เจ้าจะเฝ้าไปว่าให้หลานหลานอาจสิมีเหตุผลก็ได้
เออ อีหล่าอีหล่าคือตอบมาข้างโคกลูก
ก็คือว่า
ค่ะ
เวลาหนูไปหน้ายาหอยนี่
อ่ะ
หนูสิมาเห็นมันนอนเต็มถนนอยู่
อ่ะ
เพราะว่าหยังหูบ่ค่ะ
อ่ะ
เวลามันถือรถเหยียบแล้วมันแปร
อ๋อ
มีเหตุผล
รถเหยียบมันก็เลยแปร
มันก็เลยแปร
มันก็เลยบ่มีกระดูกสันหลัง
มันก็เลยบ่มีกระดูกสันหลัง
มันอยู่ทานี่ได้บ่
อุ้ยเจ้าจะไปเฮ็ดเจ้าจะไปเฮ็ด
ขออนุญาตคุณครูที่นั่งชมอยู่ตอนนี้นะครับ
ขออนุญาตประเทศอย่าง
ขอให้ท่านกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คางคกไม่มีกระดูกสันหลังนะครับท่านอาจารย์ครับ ช่วยไปเขียนข้อสอบใหม่นะครับท่านก็ไปทบทวนดีๆแล้วกันเนาะนะครับ
วันนี้หนูจะเปิดตัวพ่อค่ะ
<laughs> วันนี้หนูจะเปิดตัวพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แมนเป็นลูก
มื่อนี้ล่ำเรื่องหยังมื่อนี้
ลำเรื่องอิทธิพลคนสัวสาน้ำตาโสเพกระเทยค่ะ
ว้าย อิทธิพลคนสัวซาน้ำตาโสเพณี
ค่ะ
ก็คือเรื่องงามตา
แมนค่ะ
น้ำตาลาตาย
น้ำตาลาไตอีหล่ะเรื่องนี้โสเพณีผู้ใดเป็นกะหรี่ลูก
ยานุค่ะ
ไว้ ยายสาดี
ยาสาเป็นแม่เราค่ะ
อุ้ยแม่เล่าอย่างสิมาเถ่าปะนี้
เอามือนี้ออกลำสอดแจงบอ
ออกสดแจ้งค่ะ
โอเค
บ่แน่ค่ะถ้ารับกะบ่แน่ค่ะ
<laughs> ยอดกันรับ
อย่าหลับเด้อ500ผู้ละตกฉากกูบอกเลย
ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญพบกับ
เช
ว้ายิ
ญ
เชิญแม่ลูกชอช้างค่ะ
หนูพูดไม่ได้ค่ะ
ทำไม
แค่มันใหญ่
โอ้ย
ขอเชิญพบกับพระเอกหนุ่มผู้หัวโหลก
เฮ้ย
นก
ป้าด พระเอกหนุ่มผู้หัวโหลกพะนะ พ่อหนูไม่ได้หัวโหลกลูก
แมน
พ่อหนูผมน้อยเฉยๆ
ข้าก็หัวโลกผู้ตอนนั้น
สดๆน้องอายนะครับอย่าถืออย่าทราบความไรเดียงสาเด็กน้อยเพียงอายุเพียงแค่12 ปีครับพอกันในช่วงล่ำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นกันแล้วกันครับพี่น้องครับ